พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีได้กับนางวาลี อี พี สิบห้า นางสุวรรณมาลีเข้ากราบพระอภัยมณี ถวายดอกไม้ธูปเทียนและทูลว่า น้องขอกราบบังคมลาเพคะ ด้วยน้องได้เคยบนไว้เมื่อคราวที่อยู่ในทะเล ว่าจะบวชเพื่อถวายกุศลแด่พระบิดา น้องจะขึ้นไปถือศีลอยู่บนภูเขา ขอพระองค์จงเกษมสำราญ เป็นที่พึ่งพาให้ชาวประชาเมืองผลึกด้วยเถิดนะเพคะ พระอภัยมณีได้ยินเหมือนจะสิ้นสติ แต่ไม่รู้จะหาคำอันใดมากล่าวห้ามปรามนางได้ รู้สึกอ่อนอกอ่อนใจอะไรนาง ที่เคยคิดไว้ กลับผิดคาดไปหมด พระอภัยมณีตรัสว่า พี่นี้ชรอยบุญน้อยแท้ ต้องตรอมตรมระทมทุกข์มาตลอด คิดว่าเมื่อถึงเมืองผลึกแล้วพี่จะได้สมปรารถนาสักที แต่น้องกลับจะหนีไปบวชเสียอีก แล้วพี่นี้จะอยู่กับผู้ใด นางสุวรรณมาลีแย้มยิ้มทูลว่า นางสนมกลมในก็อยู่กันพร้อมพลัก อีกทั้งไพร่พลอีกนับแสน น้องจะลาไปรักษาศีลไม่ไกลหรอกเพคะ บวชแก้บนแล้วก็จะกลับมาเป็นข้ารองบาทพระองค์ ครั้งเมื่อเรือแตกต้องแยกย้ายกันไปกลางทะเล น้องกับพระองค์ยังกลับมาพบกันได้อีก พระองค์ก็ทรงทราบเรื่องบาปบุญคุณโทษ ขอทรงโปรดให้น้องได้ทำบุญให้พระบิดาด้วยเถิดเพคะ พระอภัยมณีได้ฟังก็ตรัสว่า พี่นี้ปากไม่ค่อยจะดี จะพูดห้ามปรามไปก็เกรงใจ แต่พี่อยากจะถามสักสิ่งหนึ่ง น้องจะถือโทษโกรธพี่ไปถึงไหน หากว่าถ้าพี่บอกว่ามิให้เจ้าไป เจ้าจะทำตามใจพี่หรือไม่ นางสุวรรณมาลีทูลตอบ ถ้าเช่นนั้นน้องขอถามว่า เหตุไฉนจึงจะห้ามน้องมิให้ไปละเพคะ พระอภัยมณียิ้ม พลางตรัสว่า น้องรัก ตอนเจ้าไปโรมจักร เจ้าไปบอกเล่าเขาว่ากระไร นางสุวรรณมาลีทูลว่า น้องก็เล่าความตามจริงทุกสิ่งไป พระอภัยมณีตรัสว่า นี่แน่น้อง คนที่มาเล่า เขาก็จำเอาถ้อยคำของน้องมา นางสุวรรณมาลีทูลว่า นิจาเอ๋ย พระองค์จะมานึกทึกทักเอาตามนั้นหรือ นึกดูก็น่าหัวเราะในเคราะห์กรรมของน้อง พระอภัยมณีตรัสว่า เอาละเอาละ พี่จะอนุญาตให้เจ้าบวชก็ได้ แต่พี่ปรารถนาให้เจ้ากำหนดวันที่จะลาสิกขา พี่จะได้จดจำไว้ นางสุวรรณมาลีทูลว่าน้องคงจะบอกไม่ได้หรอกเพคะ เกิดน้องบวชไม่ถึงวันที่สัญญาไว้ จะเป็นวาจากรรมไปเสียเปล่า แม้น้องไม่ได้บนไว้ ก็จะไม่ไปไหนให้ไกลหรอกเพคะ พระอภัยมณีแสนจะเศร้าและตรัสอวยพรว่า ขอให้เจ้าเจริญพรตพรหมจรรย์ให้หรรษาเถิดนะเจ้า แล้วที่ศรีครินทร์นั้นมีกุฏิที่พักอยู่แล้วหรือ นางสุวรรณมาลีทูลว่า มีกุฏิเปล่าๆก่อสร้างไว้สำหรับกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ใช้พำนักในขณะถือศีลบวช พรุ่งนี้หม่อมฉันจะขอทูลลานะเพคะ พระอภัยมณีตรัสว่า พี่จะไปส่งน้องเอง นางสุวรรณมาลีกราบลาพระอภัยมณี กลับมายังที่ประทับและถามนางกำนันว่า ใครจะไปบวชกับข้าบ้าง นางกำนันทูลว่าจะขอตามเสด็จกันทั้งหมด อรุณรัศมีกราบไปที่ตักพระเจ้าป้าและทูลว่า หลานจะบวชชีเหมือนอย่างพระเจ้าป้าเพคะ สินสมุทรทูลว่า กระนั้นพี่จะบวชด้วยจะได้สวดมนต์เป็นเพื่อนน้องหญิง เช้าวันรุ่งขึ้นนางสุวรรณมาลีพาสินสมุทรอรุณรัศมีและเหล่านางกำนันมายังปราสาทของพระอภัยมณี กราบทูลลาพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ พระอภัยมณีชำเลืองมองนางสุวรรณมาลี ศรีสุวรรณแย้มยิ้มและตรัสกับอรุณรัศมีและสินสมุทรว่า พระเจ้าป้าลาบวชเพราะบนไว้ จำต้องไปไกลจากปราสาทราชวัง แล้วสองพี่น้องหมองใจกับใครจึงจะหนีไปบวชบ้างละเจ้า นางสุวรรณมาลีได้ฟังก็รู้สึกขัดเขินเมินหน้ามิได้กล่าวว่าอันใด อรุณรัศมีทูลว่าหม่อมฉันรักพระเจ้าป้ากว่าใครๆพระเจ้าป้าไปไหนหม่อมฉันจะไปด้วยจะได้ช่วยกันเพคะ ศรีสุวรรณยิ้มพลางตรัสว่าพระเจ้าป้าบวชมีแต่ฉันเพลแล้วก็สวดมนต์เย็น พระเจ้าลุงคงจะเป็นไข้ไปทุกวันแน่เจ้าจะไม่ช่วยพระเจ้าลุงบ้างหรืออย่างไร อรุณรัศมีทูลว่า ถ้าหม่อมฉันบวชแล้วจะกรวดน้ำถวายให้พระเจ้าลุงหายไข้เพคะ พระอภัยมณีพระพักตร์เศร้าหมองถอนสะอื้นและทรงพระดำเนินนำไปยังขบวนเสด็จ เมื่อขบวนเสด็จมาถึงยอดเขาที่ตั้งกุฏิพระอภัยมณีและศรีสุวรรณนั่งบนศิลาอาสน์ นางสุวรรณมาลีชวนสินสมุทรและอรุณรัศมีอุ้มผ้าบวชเข้าไปในกุฏิทำพิธีบวชแล้วพากันออกมานั่งรวมกันบนศาลา พระอภัยมณีชวนศรีสุวรรณเข้ามาในศาลา ถวายดอกไม้ธูปเทียนแก่นางชี เวียนมาจนถึงนางสุวรรณมาลี นางตรัสเชิญให้พระอภัยมณีและศรีสุวรรณนั่งบนอาสน์ แล้วสอนให้อรุณรัศมีสวดถวายพระพร พระอภัยมณีและศรีสุวรรณตรัสอนุโมทนาและถวายดอกไม้ธูปเทียนแก่นางสุวรรณมาลี และตรัสว่า ข้าขอปวารณาเป็นญาติโยม ขอแม่ชีบวชสักสามวันเท่านั้นเถิด โยมเกรงจะเจ็บป่วยซูบผอมไป เอ็นดูโยมบ้างเถิดนะ นางสุวรรณมาลีนั่งนิ่งฟังและทูลว่า หม่อมฉันนั้นไม่รู้การล่วงหน้า ขอให้เป็นไปตามแต่บุญวาสนาบารมีเถิดเพคะ ศรีสุวรรณตรัสว่า หม่อมฉันคาดว่าคงจะบวชนานจนเป็นสังฆราชเป็นแน่ ต่อไปทางขึ้นเขานี้ คงจะมีคนเดินทางไปมาไม่ขาด โดยเฉพาะพระพี่อภัยมณี นางสุวรรณมาลีทูลตอบว่า แล้วแต่ศรัทธา หม่อมฉันมิขัดขวาง พระอภัยมณีไม่อยากจะจากนางสุวรรณมาลีไปไหนเลย แต่เกรงคำครหานินทา จึงจำใจต้องลานางสุวรรณมาลี พระโอรสและพระหลานน้อย ออกมาเกณฑ์ทหารไพร่พลให้ดูแลรักษารอบเขตเขานี้ อย่าให้มีเพศภัยอันใด แล้วจึงชวนพระอนุชาและเสนาอามาตย์ทั้งหลาย เดินทางกลับวัง พระอภัยมณีออกนั่งยังท้องพระโรง มีรับสั่งกับเสนาอมาตย์ทั้งหลายว่า เห็นทีอุศเรนจะกลับมาทำศึกอีกเป็นแน่ จงเร่งตั้งป้อมซ่อมแซมกำแพงไว้ ฝึกฝนทหารไพร่พลอีกทั้งช้างม้าให้พร้อมรบ ทางทะเลให้แล่นเรือออกตระเวนทั้งเหนือใต้ และจงออกประกาศไปว่า ใครมีวิชาเพลงอาวุธ ล่องหนคงกระพันรู้ตำราฟ้าดิน หรือประกอบการกลศึกที่ลึกลับ ให้เข้ามา ข้าจะเลี้ยงดูให้เงินทองและยศถาบรรดาศักดิ์ เสนาอมาตย์รับบัญชานำรับสั่งไปปิดประกาศไว้ตามประตูเมือง เมื่อคนดีมีวิชาทราบข่าว ต่างพากันเข้ามาถวายตัวกันทุกวัน มีสตรีนางหนึ่งนามว่าวาลี อายุสามสิบสี่ปียังไม่มีผัว ผิวดำคล้ำ รูปชั่ว ทั้งกายมองหาความงามไม่พบ หน้านั้นเป็นรอยฝีมีแต่แผล เป็นกำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก อาศัยอยู่กับตายายที่ปลายนา นางมีเชื้อสายพราหมณ์ มีความรู้เป็นมรดกตกทอดกันมาแต่โบราณ นางรู้ฤกษ์ฟ้าดินว่าจะสำแดงเหตุเมื่อใด ทั้งไตรเพศพิธีไสยศาสตร์นางก็เชี่ยวชาญ เมื่อนางเรียนจบเจนจัดแล้ว นางก็เผาคัมภีร์นั้นทิ้ง เมื่อถึงหน้าทำนา ฟ้าฝนจะชุกหรือจะแล้ง นางจะบอกให้ตายายรู้ จนผู้คนพากันลือไปทั่วว่านางเป็นหมอดูที่แม่นสุดๆ ใครมาหานางก็นำของกำนัลมาฝาก จึงพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปตามประสา ถึงนางจะรูปชั่วตัวดำ แต่นางก็อยากได้ผัวดีๆที่มีบุญ ขอแบบซั่วทรงองค์เอวให้อ่อนแอน เป็นหนุ่มแน่นหน้าจูบเหมือนรูปหุ่น นางคล่ำคลุ่นครวญหาทุกราตรี พอรู้ข่าวว่าเมืองผลึกมีเจ้าเมืองใหม่ นามว่าพระอภัยมณี ตรงสเปคนางวาลีไปเสียทุกอย่าง เมื่อรู้ว่าพระอภัยมณีหาทหารเชี่ยวชาญศึก นางก็ยินดียิ่งนัก ด้วยนางมีวิชาความรู้มากมายที่เรียนไว้ นางคิดว่าข้าจะเข้าไปเป็นนางห้ามของพระอภัยมณี แต่พระอภัยมณีกำลังจะอภิเษกสมรสกับพระธิดาสุวรรณมาลี ถ้าหาไม่แล้วข้าคงจะได้เป็นมเหสีเอกเจียวอกเอ๋ย ยิ่งคิดก็ยิ่งปลื้มอกปลื้มใจ จึงอาบน้ำ เอาผ้ามาถูตัว ถูจนเจ็บหนังไปหมดเนื้อตัวก็ยังมัวหมอง ผัดหน้าทาขมิ้นดินสอพอง เพื่อกลบล่องรอยฝี แล้วหวีผมนุ่งห่มสบายสีชมพู ดูเรียบร้อยราวกับชาววัง เดินมาลาตายายทั้งสอง นางวาลีกล่าวกับตายายว่า ฉันจะลาตายายจะเข้าวังไปถวายตัว ถ้าพระอภัยมณีทรงโปรดปราน ฉันจะปลูกตึกให้ตายายทดแทนคุณเลยจ้ะ ตายายแก่แล้วมองไม่ชัดจึงหลีตาดู เห็นนางวาลีแต่งตัวเต็มที่ด้วยสีชมพู จึงพากันหัวเราะและกล่าวว่า อุแม่เจ้าแม่เอ๋ย กะไลเลยเหลือดีเหมือนอีหนู เอ็งจะถวายตัวเป็นอะไรข้าอยากจะรู้นัก นางวาลีตอบว่า ข้าปรารถนาจะได้เป็นหม่อมห้าม ทั้งตายายต่างหัวเราะจนตัวงอ แล้วร้องเรียกเพื่อนบ้านให้มาดู หลานข้าเขาจะไปเป็นหม่อมห้าม อีแม่เอ๋ย มันเหลืองามอยู่เพียงนี้ ข้าว่าท่านน่าจะเอามันไปเป่าแตรเสียกระมัง นางวาลีรู้สึกขัดใจจึงไม่พูดจาอันใด เดินตรงเข้าไปในวัง พวกขุนนางต่างสะกิดถามกันว่า อีที่เหมือนตอตะโกนั่นมานั่งทำอะไร เสนาจึงถามนางวาลีว่า เจ้ามาจากไหน มาทำอะไรที่นี่ นางวาลีตอบ ข้าจะมาเข้าเฝ้าเจ้าเมืองผลึก เขาลือกันไปทั่วว่า พระทรงหาผู้มีวิชาเตรียมตัวทำศึกป้องกันเมือง ข้ามีวิชาดียิ่งกว่าคนอื่น รู้วิธีผ่อนปลนปราบศึกได้ลึกซึ้ง ท่านช่วยทูลพระอภัยมณีให้ข้าด้วย เสนาได้ฟังจึงซักถามว่า วิชาดีที่เจ้าว่านั้นข้ายังไม่แจ้ง เป็นเวทมนต์หรือฟันแทงไม่เข้า ไหนเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ นางวาลีฟังเสนาก็หัวเราะเยาะและกล่าวว่า พวกเจ้าออกรบทำสงคราม เป็นแต่พวกใช้กำลัง วิชาของข้านี้ดีกว่าเยอะ แล้วของสำคัญแบบนี้ใครเขาจะเล่าให้เจ้าฟังกันเล่า ข้าจะแสดงให้พระอภัยมณีดูเท่านั้น เสนาว่าเจ้าจะบ้าหรือ เรื่องการทหารไม่ใช่กงการของผู้หญิง ถ้าเจ้าปิดบังข้าก็จะไม่ให้เจ้าเข้าเฝ้าพระอภัยมณีหรอก นางวาลีว่า ท่านนี้ติดแต่จะพูดโง่ๆนะ ในสงคราม ใครทำผิดจะต้องจัดการเสีย ใครทำชอบก็จะแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ ไม่มีห้ามไว้ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เจ้าจงคิดดูให้ดี เสนาว่า เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเข้าเฝ้าพระอภัยมณีก็ได้ เจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเสนาจึงไปกราบทูลให้พระอภัยมณีทรงทราบว่านางชื่อวาลี นางอวดอ้างว่ามีวิชาสารพัน พระอภัยมณีมีรับสั่งให้พานางมาเข้าเฝ้า เห็นผิวพรรณดำคล้ำ แต่กิริยามารยาทนั้นดูดี น่าจะมีวิชาความรู้อยู่มิใช่น้อย พระอภัยมณีแย้มยิ้มและตรัสกับนางวาลีว่า เจ้ามีวิชาความรู้มากมาย จะอยู่ช่วยกันดูแลปกป้องบ้านเมือง ข้าก็ขอขอบใจ แต่วิชาของเจ้าเป็นไฉน ไหนเจ้าลองแจ้งมาให้ข้าฟังหน่อยเถิด นางวาลีกราบทูลว่า หม่อมฉันไม่มีเรี่ยวมีแรงจะออกรบหรอกเพคะ แต่ถ้าพระองค์ทรงปรารถนาที่จะได้ชัยชนะ หม่อมฉันสามารถทำให้ได้เพคะ พระอภัยมณีได้ฟังก็คิดว่า นางวาลีนี่ช่างพูดจาหลักแหลมนัก แล้วตรัสกับนางวาลีว่า ถ้าข้าต้องการให้ได้ชัยชนะ เจ้าจะคิดอ่านประการใดล่ะ นางวาลีทูลตอบ ยังไม่มีศึกเกิดขึ้น จึงยังไม่ตรงตามตำราที่หม่อมฉันเรียนมา แม้นเมื่อไรข้าศึกภัยรีมีมาบ้าง หม่อมฉันจะดูกำลังข้าศึก จึงจะคิดปราบปรามตามกระบวนการได้ พระอภัยมณีได้ฟังก็นึกสรรเสริญว่า นางฉลาดล้ำเกินรูปร่างหน้าตา จึงแซงซักถามต่อว่า ถ้าหากว่าข้าศึกยกมาสักสิบแสน เจ้าจะคิดสู้อยู่ผู้เดียว หรือจะคิดอย่างไร ไหนเล่าให้ข้าเข้าใจหน่อยเถิด นางวาลีได้ฟัง เห็นว่าสบช่องจึงยิ้มย่องและทูลว่า หม่อมฉันเรียนรู้วิชามาไม่ต้องใช้ไพร่พลมากมายให้ลำบากกาย ขอแต่มีคู่คิดสักคนหนึ่งก็พอเพคะ พระอภัยมณีได้ฟังก็สงสัยยิ่งนัก จึงซักถามต่อว่า เจ้ามีคนสนิทมาด้วยกระนั้นหรือ นางวาลีกราบทูลว่า หม่อมฉันกราบขอประทานอภัยด้วยเพคะ แม้นมิทรงโปรด ก็อย่าทรงลงโทษหม่อมฉันถึงแก่ชีวิตเลยนะเพคะ หม่อมฉันจะทูลขอพระองค์เป็นคู่คิด ด้วยพระองค์นั้นทรงต้องตรงตามตำรา ถ้าได้พระองค์เป็นคู่คิดจะปราบปรามข้าศึกศัตรูได้สิ้นทุกถิ่นฐานเลยเพคะ พระอภัยมณีแย้มยิ้มและตรัสว่า ข้าจะเลี้ยงเจ้าไว้ให้เป็นที่ปรึกษา จะให้เจ้าเป็นพี่เลี้ยงเจ้าขลัวนาย หรือเจ้าจะอยู่ฝ่ายกรมเสนาในล่ะ นางวาลีทูลว่า ทรงพระกรุณาแก่หม่อมฉันยิ่งนัก แต่หม่อมฉันมิต้องการยศศักดิ์แต่ประการใด ที่หม่อมฉันมาในวันนี้ ด้วยจะขอเป็นพระมเหสีของพระองค์เพคะ แม้ทรงโปรดตามที่หม่อมฉันขอ หม่อมฉันจะจงรักภักดีต่อพระองค์ ถ้าแม้นมิเมตตา หม่อมฉันจะขอลากลับไปเพคะ เหล่าเสนาอมาตย์ต่างหัวเราะ ทั้งพระอภัยมณีก็ทรงกลั้นหัวเราะไม่ไหว และตรัสกับนางวาลีว่า เจ้ามีใจมารักใคร่ข้าเช่นนี้ ข้าจะชังเจ้าคงมิควร เจ้าจงพิเคราะห์ดูเสียด้วยกันว่า รูปร่างหน้าตาอย่างไร ที่จะควรหรือมิควรเป็นมเหสี เจ้าจงใคร่ครวญดูเถิด นางวาลีทูลว่า หม่อมฉันรู้ตัวเพคะ ว่าหม่อมฉันนี้รูปชั่วตัวดำหน้าปุ แต่หม่อมฉันนั้นงดงามด้วยความรู้ เปรียบได้ดั่งเพชรไพฑูรย์ ฝ่าพระบาททรงมีนางห้ามล้วนงามงามมากมายอยู่แล้ว แต่หญิงที่มีวิชาเช่นหม่อมฉันนี้ ยังไม่ทรงเคยมีใช่ไหมเพคะ หม่อมฉันมาเพื่อจะทำให้พระยศยิ่งใหญ่ แม้พระองค์ทรงเลี้ยงปราดไว้ เหล่าคนดีมีวิชาจะตามมาสาพิพักษ์ ขอพระองค์ทรงตรึกตรองดูให้ลึกซึ้งเถิดเพคะ อันหญิงงามล้ำเลิศเพลิดพลิ้ง ดีแต่จะรักงานการโลกีนะเพคะ พระอภัยมณีได้ฟังก็แย้มยิ้ม และคิดว่านางวาลีนี่พูดจาเฉียบแหลมนัก จึงคิดว่าจะเลี้ยงไว้ใช้สอยไปพลางๆ ให้เป็นนางสนมไปก่อน แล้วจึงมีรับสั่งให้นางวาลีเป็นอัครสนมเอกอยู่ฝ่ายใน ตั้งแต่นั้นมา เหล่าเสนาอามาตย์และประชาราษฎร์ต่างรู้ทั่วกันว่า พระอภัยมณีทรงปรารถนาจะดูแลเมืองผลึกให้เจริญรุ่งเรือง ทรงพอพระทัยในผู้ที่รู้วิชา เห็นได้จากที่พระองค์ทรงเมตตานางวาลี ฝ่ายพระอภัยมณีเมื่อขึ้นปกครองเมืองผลึก ประชาชนพากันเจริญจิตเจริญใจกันไปทั่ว พระอภัยมณีคิดถึงนางสุวรรณมาลี เหตุไฉนยายจึงทำเฉยเชือนไม่ยอมสึกเสียทีนะ เสียแรงพี่รักเจ้านักหนา เจ้าช่างกระบวนท่ามากเสียนี่กระไรไม่มีใครเหมือน นิ่งกระนี้คงมิได้การจะต้องไปเตือนนางสักหน่อย แม้นจะบาปกรรมก็ต้องทำ คิดได้ดังนั้นแล้ว พระอภัยมณีจึงแต่งองค์ทรงเครื่องประดับสำหรับวันเสาร์ และจัดเตรียมเครื่องทรงของนางสุวรรณมาลี ห่อผ้าไว้มิให้ผู้ใดได้เห็น ส่งให้เสนาใส่พานทองไว้ แล้วเสด็จมาหาพระอนุชาศรีสุวรรณ และตรัสกับพระอนุชาศรีสุวรรณว่า เจ้าไปช่วยพี่ชวนหลวงชีให้สึกเถิด ศรีสุวรรณยิ้มพลิ้มพลายและทูลว่า แต่ก่อนนี้หลวงชีก็เปรียบดังลูกไก่ในกำมือ แต่เพราะพระพี่นี้พระทัยอ่อน ปล่อยปละละเลยจนมาถึงทุกวันนี้ นี่ถ้าลูกไก่หลุดมือไปคงจะอายเขาตายเลยนะพระเจ้าค่ะ พระอภัยมณีตรัสว่า พี่นี้คิดผิดถนัด จึงเสียรู้แก่ผู้หญิง แล้วสินสมุทรนั้นก็คอยหวงนางไม่ห่าง จึงยุ่งยากลำบากใจจนถึงทุกวันนี้ แล้วพระอภัยมณีจึงชวนศรีสุวรรณพร้อมทั้งอมาตย์นางกำนัน เสด็จขึ้นเขาไปหานางสุวรรณมาลี ฝ่ายนางสุวรรณมาลีสินสมุทรและอรุณรัศมี พากันชมนกชมไม้ หันไปก็แลเห็นพระอภัยมณีและศรีสุวรรณกำลังเดินขึ้นมาบนเขา นางสุวรรณมาลีจึงตรัสให้สินสมุทรเดินไปเชิญพระอภัยมณีและศรีสุวรรณมานั่งบนพระแท่น พระอภัยมณีมีรับสั่งให้นางกำนันนำพานพวงมาลัยและพานใส่ห่อผ้า ถวายให้นางสุวรรณมาลี และตรัสว่า โยมรู้สึกเศร้าหมองไม่ผ่องใสเลย ตัวโยมอยู่วังแต่ใจนั้นมาอยู่บนเขา จิตคิดถึงแต่หลวงชีมิคลาย จนเหลือที่โยมจะเล่าแล้ว หลวงชีคะนึงถึงโยมอยู่บ้างหรือไม่ หรือเพลิดเพลินในธรรมไม่หวั่นไหวอันใด ตัดรักขาดเด็ดสำเร็จไปแล้วหรือคุณหลวงชี นางสุวรรณมาลีได้ฟังก็รู้สึกหวั่นไหวในพระทัย แต่ด้วยมานะกษัตรีจึงถวายพระพรและทูลพระอภัยมณีว่า หม่อมฉันได้ตรวจน้ำระลึกถึงพระองค์มิได้ขาด เว้นเสียแต่ยามนอนหลับไปแล้วเท่านั้นที่มิได้คิดถึงพระองค์ หม่อมฉันทราบมาว่า มีอัครสนมวาลีมีความรู้ดี เข้านอกออกในได้ใกล้ชิดพระองค์ หม่อมฉันก็พลอยยินดีเพคะ พระอภัยมณีแย้มยิ้ม คิดว่านางช่างหลักแหลมจริงเชียว รู้จักเสียดสีเหน็บแนมได้ละเมียดละไมนัก พระอภัยมณีตรัสว่า โยมโน้มน้าวประชาชนที่มีความรู้ความสามารถ ให้เข้ามาช่วยกันดูแลบ้านเมือง และคอยปราบปรามข้าศึก นางวาลีมาจากตระกูลพราหมณ์รู้ฤกษ์ยามเป็นอย่างดี นางเข้ามาขอสมัครภักดีกับโยม โยมจึงเลี้ยงไว้ หลังจากคุณหลวงชีลาสิกขา จะให้นางคอยดูแลรับใช้คุณหลวงชี โยมจัดการบ้านเมืองได้สำเร็จเสร็จการแล้ว จึงขึ้นเขามานิมนต์คุณหลวงชีให้กรุณา ลาสิกขากลับไปช่วยบำรุงกรุงผลึกอยู่ด้วยกันเถิด เมื่อถึงเวลาแก่เฒ่าแล้ว จึงค่อยกลับมาบวชจำพรรษาอยู่ด้วยกันนะ นางสุวรรณมาลีทำกลบเกลื่อนสอนให้สินสมุทรและอรุณรัศมีถวายพระกุศล อรุณรัศมีแม่ชีน้อยทูลว่า หม่อมฉันกับพระพี่บวชอยู่ที่นี่ได้สวดมนต์ถวายกุศลมิได้ขาดเลยนะเพคะ พระอภัยมณีตรัสว่า สาธุ งั้นนิมนต์บวชเรียนจนสำเร็จเถิด แล้วถ้าเหาะเหินเดินอากาศได้ อย่าไปอยู่เกาะเสียนะจ๊ะ อรุณรัศมีทูลว่า หม่อมฉันไม่ไปไหนหรอกเพคะ จะอยู่บนเขาใกล้ๆเมืองผลึกไม่ไปไหนไกลหรอกเพคะ ศรีสุวรรณตรัสกับสินสมุทรและอรุณรัศมีว่า นี่ก็ใกล้จะมีพิธีวิวาห์แล้ว จะมีงานเฉลิมฉลองใหญ่ เจ้าทั้งสองไม่คิดจะไปเที่ยวดูงานกันบ้างหรือ อรุณรัศมีตรัสถามว่า เมื่อไหร่คะ หม่อมฉันอยากดูนัก ศรีสุวรรณตรัสตอบ ถ้าลาสิกขาสึกไป ก็พรุ่งนี้พ่อจะจัดให้มีละครโขนหนังมาตั้งฉลองให้เลย นางสุวรรณมาลีได้ฟังก็รู้สึกอายศรีสุวรรณและนึกยิ้มอยู่ในใจ และตรัสกับสินสมุทรและอรุณรัศมี ให้นำน้ำผลไม้มาถวายพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ และเสไปพูดเรื่องที่นางศรัทธาในการบวช พระอภัยมณีได้ฟังจึงตรัสว่า อย่าเลี่ยงเลี้ยวไปเลยเจ้า พี่นี้รักเจ้านัก เสื้อผ้าเครื่องประดับพี่ก็เอามาด้วยแล้ว นิมนต์ลาสึกเถิด จะได้กลับไปอยู่ด้วยกัน นางสุวรรณมาลีไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงตรัสกับพระอภัยมณีว่า หม่อมฉันจะสึกวันนี้ก็คงได้ แต่ก็คงจะไม่งามสักเท่าใด คนเขาจะว่าเอาได้ ว่าเจ้าเมืองผลึกขึ้นมาสึกชี รอคอยดูฤกษ์ยามอีกสักหน่อย จะได้ไม่มีมลทินให้คนเขาเอาไปนินทา ดีไหมเพคะ พระอภัยมณีได้ฟังก็คิดว่า นางช่างฉลาดนัก รู้จักหลีกเลี่ยง จึงตรัสกับนางสุวรรณมาลีว่า เป็นธรรมดาท่วนทั่วทุกตัวคน ที่รักกันก็จะสรรเสริญเยินยอกัน ที่ชังกันก็จะนินทาว่าให้ร้ายกัน จะดีจะร้ายก็หนีไม่พ้น ยายจึงจะกลัวคำครหานินทาละเจ้า เลิกวันนี้สี่ค่ำ เป็นอมฤกษ์เป็นฤกษ์ดี ใครบวชศึกวันนี้จะมีแต่เจริญรุ่งเรือง อย่ารอช้าอยู่เลย รีบสึกเถิด เดี๋ยวโยมขัดใจขึ้นมาจะอุ้มคุณหลวงชีกลับวังเลยนะ นางสุวรรณมาลีได้ฟังก็รู้สึกยินดีตามประสาหญิง แต่ก็ต้องตอบเตือนแบบอายๆว่า ถึงจะอุ้มหม่อมฉันไปก็คงไม่มีใครกล้าว่าอะไร แต่ทรงนึกจะทำกระนั้นจริงๆหรือเพคะ หม่อมฉันมิได้ขัดข้องประการใดที่จะสึกไปเป็นข้ารองบาทบง แต่ขอให้ทรงนึกตรึกตรองดูก่อน อย่าทำให้อึกกระทึกไปเลยนะเพคะ พระอภัยมณีได้ฟังนางสุวรรณมาลีขอผัดผ่อน ก็รู้สึกขัดข้องหมองใจนัก จึงผินหน้ามาหาพระอนุชา ศรีสุวรรณกลั้นยิ้มหน้าพลิ้ม และตรัสกับสินสมุทรและอรุณรัศมีว่า อย่างไรจ๊ะสองพี่น้อง จะให้พ่อต้องมานอนค้างอยู่บนเขาหรือไร อรุณรัศมีทูลกับนางสุวรรณมาลีว่า พระเจ้าป้าจะช้าอยู่ใยเพคะ สึกกลับไปอยู่วังเหมือนอย่างเคยเถิดนะเพคะ นางสุวรรณมาลีชำเลืองดูหลานน้อยและตรัสว่า เจ้าก็พลอยไปกับเขาด้วยหรือเจ้า แล้วนางจึงพาเปลี่ยนเรื่อง เสทำเชิญเสวยน้ำผลไม้ พระอภัยมณีไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว จึงทำจริตเหมือนกำลังกลั้นน้ำตา และตรัสว่า เจ้าช่างเด็ดขาดใจแข็งไม่เมตตาพี่เลย ถ้าเช่นนั้นก็ได้ พี่จะให้ตามที่เจ้าขอ พี่จะรอเจ้าสามวัน ถ้าเจ้ายังจะดื้อรั้น จะบวชต่อ ชาตินี้เจ้าคงจะไม่ได้เห็นหน้าพี่อีก พระอภัยมณีทำเป็นขึงโกรธ ไม่กล่าวลานางสุวรรณมาลี แล้วชวนศรีสุวรรณเสด็จกลับวัง พระอภัยมณีนอนบนแท่นบรรทม รู้สึกหม่นหมองอาวรณ์ร้อนรน ที่คิดไว้ผิดคาดไปเสียหมด ถ้าสามวันแล้วนางไม่สึกจะทำอย่างไรดีหนอ ยิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจ ทั้งรักทั้งแค้น ไม่เป็นอันเสวยพระกยาหาร ไม่สนใจจะเรียกหาสาวสนมกรมในมารับใช้ ฝ่ายนางวาลีสังเกตดูก็รู้ว่า พระอภัยมณีทรงน้อยพระทัยพระธิดาสุวรรณมาลี จึงคิดจะช่วยให้พระอภัยมณีได้สมปรารถนา เมื่อถึงเวรนางวาลีเข้าเฝ้า นางร้องเพลงขับกล่อมเปรียบเปรยความรักที่ไม่สมปรารถนาเหมือนกับความรักของพระอภัยมณี พระอภัยมณีได้ฟังก็นึกชมในปัญญาของนางวาลี และตรัสกับนางวาลีว่า เจ้าเป็นใหญ่ในหมู่สุรางนางสนม ทั้งยังอยู่ในตระกูลพราหมณ์ ความคิดเจ้าย่อมแพลวพลาว ดั่งแววหางนกยูงซึ่งงามกว่าบรรดานกใดๆ เจ้าจงคิดดูทีเถิดว่าจะทำอย่างไร ให้พระธิดาสุวรรณมาลีสึกมาเข้าพิธีวิวาห์กับข้า นางวาลีทูลว่า หม่อมฉันขอรับอาสาเพคะ พระองค์มิต้องเหนื่อยยากลำบากกายอันใด หม่อมฉันจะทำให้พระธิดาสุวรรณมาลี สึกมาอภิเษกสมรสกับพระองค์เองเพคะ ขอพระองค์ทรงมีรับสั่งให้พระอนุชาศรีสุวรรณออกบัตรหมายจัดพิธีวิวาห์ในอีกเจ็ดวัน ให้มีเครื่องทำขวัญละครโขนหนัง รวมทั้งการละเล่นเต้นรำให้พร้อม พระอภัยมณีได้ฟังก็ยินดียิ่งนัก ตรัสถามนางวาลีว่า เจ้าจะทำอย่างไรไหนบอกข้าสิ นางวาลีทูลว่า บอกไม่ได้เพคะ ถ้าหม่อมฉันทำการมิสำเร็จ ทรงประหารหม่อมฉันได้เลยเพคะ พระอภัยมณีตรัสว่า ถ้าเจ้าทำสำเร็จข้าจะอวยยศให้เจ้า เจ้าจะให้พระอนุชาศรีสุวรรณทำกระไร ก็ตามแต่ใจเจ้าจะสั่งเถิด ขอให้พระธิดาสุวรรณมาลีสึกมาทำการวิวาห์กับข้าได้เป็นพอ พระตัดพลางทางเรียบขึ้นร่วมอาจ ทรงสมภาสเพิ่มรักขึ้นหนักหนา ดูผิวพรรณสับพางอย่างคุลา แต่วิชาพางามขึ้นครามครัน ถนอมแนบแอบอุ่นค่อยฉุนชื่น สำราญรื่นร่วมประทมพิรมขวัญ ถึงขาวขำน้ำตาลย่อมหวานมัน ด้วยเชิงชั้นแนบชิดสนิทนาง เหมือนม้าดีขี่ขับสำหรับรบ ทั้งดีดขบโขกกัดสะบัดย่าง ทั้งเรียบร้อยน้อยใหญ่ที่ไว้วาง สันทัดทางถูกต้องคล่องอารมณ์ ถึงรูปชั่วตัวดำดังน้ำรัก แต่รู้หลักรำสุรางนางสนม พระโปรดปราณพานสนิทได้ชิดชม ร่วมบรรทมแท่นทองที่รองทรง รอรับชมพระอภัยมณีตอน พระอภัยมณีอภิเษกกับนางสุวรรณมาลี อี พี สิบหก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ